โอ้รู้สึกว่าไม้ของฉันนี่มันจะเริ่มไหม้แล้วนะ ดูดิ โอ้มันดำแล้ว ฉันจะต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วก่อนที่ไอ้เจ้าสีแดงน่าจะมาถึง อ้าวมอดพอดีเลยโอเค ได้เวลาออกเดินทางต่อแล้ว เฮ้ออ่ะ ใส่ของให้พร้อม ไฟดิเออ แล้วใส่หมวกโอเคเดินทางต่อ อ่า โอ้นั่นมันอะไรนะ อะไรลอยมานั่น อาชืบ <laughs> ในที่สุดฉันก็เจอแกแล้วเจ้าเขียว โอ้ไม่นะ เฮ้ย แกออกไปจากตรงนี้ซะโดยดี ไม่ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก และตอนนี้ฉันจะไล่ล่าแกได้แล้วเพราะว่าฉันไม่ต้องการที่จะหนีออกไปจากไหนทั้งนั้นแล้วเพราะข้าจัดการไอ้เจ้าคนนั้นที่มันจับขังข้ามาเป็นสิบสิบปีได้ละ เอาไม่นะ ฉันจะฆ่าแก โอ้มาเลยฉันไม่กลัวแล้ว ง่ายยายาตีเด้ โอ้ยตี ตีไง ไอ เออ ตูบ โอ้โห โดนต่อยหัวเออ เงยโอ้โหกระโดด เออโอ้เกือบไปแล้ว พ่อยา ทุบพื้น ตึ้ง โอ้ เฮีย ทุบเออเออ เออเออ เออฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ขอโทษนะคนดู นี่แหละต่อยเลย เออ เอ้ยอ้อเฮ้อ ตายแล้วสินะ ฮึมันคงตายแล้วสินะ กลับดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ถ้ามันยังไม่ตายแล้วมันแอบอยู่ในน้ำล่ะ แล้วต้องลงไปดู เนี่ยฉันทำตัวรีโอเลย เออตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วมา ไม่ได้ดูนานมาเลย เอ้ยที่ฉันยังไม่ตาย เออ เออฉันว่าแล้วว่าแกต้องไม่ตาย แกนี่มัน แข็งแกร่งจริงๆเฮ้ยขอโทษนะคนดูช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะ เอีย ขอโทษนะคนดูนะ เอื้อ โอ้ยผมไปช่วยด้วย ไม่มีใครมาช่วยแกหรอกเออว่าแต่ฉันพูดในน้ำได้ยังไง อ้าวฉันถูกกลายพันธุ์นี่นะฉันกลายพันธุ์ เต็ง โอ้ยฉันจะจมน้ำแล้วแกพูดในน้ำได้ไงฉันแข็งแกร่งและฉันมีพลังวิเศษ ฉันจะอัดแกให้ปลิวไปด้วยหมัดนี้ของฉัน โอ้ไม่นะบังกันเร็ว เออ ฮึบ กระโดดขึ้นจากน้ำมัน อึ๊บอืมกระโดดขึ้นมา มันอยู่ไหนมันเนี่ย โอ้ อาเฮือ เฮือ เฮือฉันกระโดดเป็นลิงเลย เฮืออย่าฉันจะฆ่าแกเลย ปัง ทุบเข่า นี่ เยี่ย โอ้ เออ โอ้ หายไปไหนแล้ว เออ โอ้ไม่มาแล้วเดี๋ยวกระโดดกลับไปก่อนแล้วกัน อุ้ย โอ้เกี่ยวกับน้องกระเด็นมายันนี่เลย โอ้ยแป๊บนึงนะคุณดูนะ ฉันยังไม่ตาย เก๋ไปตายอีกเหรอ โอ้ยอย่า เข้ามาเลยอย่า อะเปียงโอ้เฮ้อ ไม่ใช่การนี่แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนดูนะคนดู อย่าไปสนใจนี่นะ โอเคจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าแม่งเพื่อนโครมาอีก โอเคสวัสดีครับ